จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้โดนช่างทำรถเนี่ยโกง
ช่างแบบไหนช่าง
จนมาวันนี้นะครับมันก็ล่วงเลยมามากกว่าหนึ่งสัปดาห์
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนรถเสร็จแล้วนะครับมารับได้เลยอืมตื่นเต้นกว่าน้องๆไม่ได้เจอกันนานนะครับ
เหลือ run-in แล้วก็เอาไปจูนใหม่
และผมก็ได้เอาเสื้อของบอลเพื่อนเลิฟมาปูพรมเพื่อต้อนรับรถกลับมานะครับเพื่อนๆแต่ดันเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด
เฮ้ยรถเป็นไรวะเนี่ย
ผมพยายามสตาร์ทมาหลายครั้งมากแต่มันก็ไม่ยอมติดหรือว่าเป็นเพราะผมเนี่ยเหยียบเสื้อของป๋าบอลและผมจะได้ไปออกทริปกับเขาหรือเปล่าวะเนี่ย
สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับเพื่อนๆแน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะไปอัปเดตนะครับหลังจากที่ผมนะครับโดนโกงมาใช่ไหมเพื่อนๆวันนี้ผมมาในคอลเลคชันของป๋าบอลทั้งเซ็ตนะครับเพื่อนๆมันเป็นการแก้เคล็ดนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ทุก อี พี นะครับเราได้ใส่ชุดของบ่าวอามเนี่ยไปรับรถใช่ไหมแล้วรถมันชอบมีปัญหาเว้ยทุกคนเออวันที่เอารถไปทำกับอู่ที่โดนโกงก็ใส่เสื้อบ่าวอามผมจะเลือกใส่เสื้อบ่าวอามแล้วผมจะใส่เสื้อป๋าบอลได้ข่าวใส่แล้วมันเป็นแชมป์ใช่ปะเดี๋ยวก็รู้ว่าวันนี้รถพี่จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าช่างโทรมาบอกแต่เช้าแล้วว่าเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนรถเสร็จแล้วนะครับมารับได้เลยแน่นอนครับว่าวันนี้ เรามาเต็มสูบเลยครับ เป็นไง เดี๋ยวเราจะไปดูรถผมคันเก่านะครับที่แพ้ป๋าบอลนะครับในเวอร์ชั่นใหม่มาดูกันซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะแค่ไหนทั้งคลิปนี้นะครับผมจะทำม้วนเดียวจบเลยก็คือสตาร์ทรถปั่น dyno test จบในคลิปนี้คลิปเดียวและรถผมจะสมบูรณ์หรือไม่จะสามารถวิ่งในสนามบุรีรัมย์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะสวยจ้าบเฟียวแค่ไหนไปไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอ่าอู่เพื่อนผมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าตอนนี้รถผมเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนมาตื่นเต้นกว่าน้องๆไม่ได้เจอกันนานนะครับประมาณเท่าไหร่วะสองเดือนใช่ไหม ตั้งแต่โดนโกงนะเพื่อนๆช่างครับเหลืออะไรครับคุณบอกดังๆให้คนดูฟังนี่ว่ารถผมเนี่ยมันเหลืออะไร
เหลือ run-in แล้วก็เอาไปจูนใหม่
อ่าใช่ครับเพราะว่าตอนนี้
แค่นี้แหละ แค่ติดแล้ว
ใส่กล่องอัตกะสตาร์ทไม่ติดนะครับเพื่อนๆใช่ปะติดยากปะ
ใช่มันติดยากต้องใส่กล่องเดิม
เพราะว่า จะไม่ได้จูนเพราะว่าผมใส่สตาร์ทมือมาน้องๆดูดิ นี่ครับสีน้ำเงินสตาร์ทมือนะครับ บอกเลยว่าเจเปียวขับง่ายอันนี้สตาร์ทได้ปะ
ได้ดี
เอาวะครับน้องๆมาฟังเสียงรถที่โดนบิดมาแล้วแพ้ป๋าบอลนะมาดูซิว่าเสียงมันเป็นยังไง
เอาเลย
พอครับเดี๋ยว พ่อมาเยี่ยมนะครับมันเสียงดังนะเพื่อนๆอันนี้คือผมบอกก่อนว่าผมใส่ท่อนะครับสำนักบางเซมองเทพนะครับผมนี่ท่อบางเซนะครับ สเต็ปคันนี้นะครับที่ทำไปนะคือหกเจ็ดชักเจ็ดนะครับแล้วก็ชุดท่อนหัวเป็นของบางเซนะครับเพื่อนๆนั่นแหละครับแล้วก็มีเพิ่มเพิ่มเติมคือสตาร์ทมือแล้วก็อีกอย่างคือต้องไปจูนเก็บใหม่นะเพื่อนๆหลังจากที่จบมาจากคลองห้าก็เสียงเครื่อง ผิดไปจากเดิมเลยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเอารถกลับนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรนะให้ไป run-in ใช่ปะ
ใช่
ที่นี่มันติด run-in ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านนะครับมันไม่เหมาะกับการสตาร์ทรถแต่งนะเพื่อนๆมันเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขาเนี่ย ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวมันจะโทร
เดี๋ยวมีคนมาเยี่ยม
อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีพ่อมาเยี่ยมแล้วก็เอารถไปสภนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปสตาร์ทที่บ้านดีกว่าแล้วก็ขับได้ใช่ปะ
ได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่าง service ต่อแล้ววันพรุ่งนี้แล้วก็มายกกลับเลยนะครับแล้วก็ไปลองขับแฮกเด็กโบกแถวบ้านดูนะครับอันนี้ขับ run-in หรือว่าซัดได้เลย
นั่นอินก่อน
อ๋อใช่ครับ run-in นะครับผม
ใจร้อนนะบ่าว
มันเซียนกว่าน้องๆ โอเคครับเพื่อนๆเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ let's go baby ฮัลโหล อะไรนะรถเสร็จแล้วเหรอโอเคได้เลยเดี๋ยวพี่จะรีบเปิดดูเลยว่ารถมันสมบูรณ์ดีหรือเปล่านะครับขอบคุณมากครับช่าง ยินดีอย่างยิ่งเลยครับผม ได้เวลาเปิดตัวรถของบ่าวอาร์มอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมได้ไปทำรถที่เพื่อน love ผมนะครับเพื่อนๆเออเพื่อนบิ๊กหลังจำหลัดนั่นแหละครับมาเปิดดูกันเลยว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเพิ่งไปรับมาเลยนะเพื่อนๆนี่เป็นไงโอ้โห รถบ่าวอาร์มนี่บอกเลยว่าไม่มีเปียกฝนแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีเปื้อนอย่างแน่นอนผมขออนุญาตเอารถลงก่อนนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราทำพิธีการเอารถลงเลยดีกว่าเฮ้ยลืมได้ไงวะน้องๆพี่ลืมอย่างนึงว่ะพิธีเราอ่ะต้องเอาเสื้อป่าบอลวางเรียงกันเว้ยเรารถคันนี้ลงเหยียบไปเจ๊เปียวเข้าใจป่ะ อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้พิธีการอัญเชิญรถบ่าวอาร์มตอกสดเหยียบผ้าคีริ้วลงก่อนครับว่าเดี๋ยวล้อเอสตองพี่มันเปื้อนไงพี่ก็เลยหาผ้าอ่าผ้าเช็ดตีนป่ะ หรือผ้าเช็ดผ้าเช็ดดากดีกว่าเออนี่เต็มเลยสามผืนนะครับที่เหลืออยู่หน้าตอนนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตอัญเชิญรถสุดเทพลงไปจอดข้างบัลลังก์ บัลลังก์อะไรไม่รู้นะเพื่อนๆมาเฮ้ยเจ๊เปี้ยวมาถ่ายใกล้ๆหน่อยนี้ว่าล้อพี่มันเปื้อนไหมวะ อู้ ดีมากเลยเจ๊เปี้ยวล้อเบาอามไม่เปื้อนเลยสักกันนิดนึงนะครับผมโหย ขอบคุณผ้าคีริ้วสวยๆจากบอลเพื่อนเลิฟนะครับเพื่อนๆเฮ้ยเราทิ้งรอยไว้ด้วยว่ะเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถแป๊บนึงนะครับน้องๆ อุ้ย เนี่ยเห็นไหมน้องๆเป็นรอยยางเลยว่ะ เออดีนะที่เจ๊เปี้ยวเอาผ้าคีริ้วมาวางไว้ให้ไม่งั้นเนี่ยล้อพี่ล้อหน้าเนี่ยมันจะเป็นรอยนะครับผมขอบคุณเจ๊เปี้ยวมากๆเลยนะทีหลังอ่ะต้องทำงี้ตลอดนะเออเวลารถเราอาร์มลงสนามนะเดี๋ยวต้องเอาผ้าคีริ้วตัวนี้ไปวางด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถกันเลยดีกว่า รถเป็นไรวะ อ้าว ไม่ติดวะขออีกรอบนึงนะ เฮ้ยชอบอะไรวะอีกรอบนึงเพื่อนดูแต่มันจะไม่ติดละเฮ้ยรถเป็นไรวะเนี่ย ก็คือตอนที่เราไปรับรถกลับมาตอนแรกมันยังติดอยู่ใช่ปะ ฮะ ไดจะพังไหมวะเนี่ย มาวัดใจครั้งสุดท้าย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่จูนไดโน่แล้วเพื่อนๆหลังจากที่เหตุการณ์วันนั้นใช่ปะคืนนั้นที่รถเราอ่าไฟแลบนะครับเพื่อนๆวันนี้ เราเคลียร์จบแล้วเดี๋ยวเรามาจูนเลยดีกว่าน้องๆ วันนี้จะเป็นอะไรเลยนะลูกขอให้รอดกลับไปโดยสวัสดิภาพนะครับ เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับลูกเอ็กนะครับผมลูกเอ็กวันไมคอนนั่นเองวันนี้ลูกเอ็กจะทำการจูนรถคันนี้ให้ผมนะครับ
ครับผม
วันนี้
กี่แรง
ขอแดกแดกหนังฟิตก็พอครับ
เฮ้ย โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่นขอแค่แดกป๋าบอลคนเดียวพอคนอื่นไม่เกี่ยวผมขอแดกป๋าบอลคนเดียวเพราะว่ารุ่นนี้เราขับเอง
ของจริงว่ะ อ่า อืม
ก็คิดว่าทำเวลาให้ดีที่สุดวันนี้ก็ให้ให้ลูกเอ็กมาเก็บรายละเอียดให้เพราะว่าเพื่อนก็บอกว่า โชคดี แค่นี้พอรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
วันนี้วันนี้น่าจะซีอิ๊วไม่ไหลนะ
เฮ้ย ว่างั้นเหรอ
ผมกลัวซีอิ๊วไหลอย่างเดียวเลย
เปล่า
ไดโน่นี้จูนมาแล้วกี่คันลุงตั้งแต่ ช่วงเนี้ย
จริงๆเป็น dyno exclusive ครับ ส่วนใหญ่จะใช้ test อะไหล่เครื่องยกเว้นแบบทีมแข่งที่แบบว่าเราทำพัฒนาให้ถึงจะปั่นช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่
อ๋อ อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่โอเคครับลุงได้ครับเดี๋ยววันนี้ลุงเอ็กแกจะ modify รถให้ดูนะน้องๆมาดูกันซิว่ารถพี่จะมาเท่าไหร่หลังจากที่กลับมาจากคลองห้านะบอกไว้ก่อนว่าไม่มีใครจูนเลยลุงเอ็กคือคนรับช่วงต่อนะครับเดี๋ยวรอดูบนกระดานนะว่าเท่าไหร่โอเค let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เจอเหตุการณ์นะครับอ่าลูกสูบเงียบนะครับเพื่อนๆมาดูกันที่ว่าข้างในเครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ลุงเอ็กยกคันเร่งแล้วใช่ป่ะลุง
ยกแล้วฮะ
ยกคันเร่งแล้วปุ๊บสักพัก
นี่รันเดียวด้วย
เงียบแบบเงียบปิ๊ดเลยนะลุงก็แบบตกใจครับทุกคนหน้าเหวอเลย
งงงไม่น่าจะติดได้
ไม่น่าจะติดเพราะว่า ขวานขวานลมหลวมมาด้วยไม่ได้ฟิตแต่แรกแล้วเมื่อคืนนี้เพื่อนก็
รันอินไป
แยง แยงยันรันอินให้แล้วก็แยงฝาเพิ่มเพื่อให้มันคลาย ก็มาจูนเลยเพื่อนบอกว่าไปจูนเลย
นี่ต้อง
เรียบร้อย
นี่ต้องใช้คำ basic bike เลย แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่อ้าวเรื่อง
เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราประกอบรถเสร็จแล้วนะครับวันนี้ลุงก็จะมาจูนต่อเลยนะครับผมลุงครับคิดว่าจะรอดไหมครับ
แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่ลุงต้องรอดกลับไปสิครับลุง
รอด รอดอยู่แล้วโถเอ้ยมาถึงนี่แล้วยังไงต้องบวกให้เต็มที่
จัดไปครับ ลุยครับผม
อืม
รอชมครับน้องๆว่าพี่จะได้มาเท่าไหร่นะครับถามกันมาเยอะวันนี้รอชมเลย
ตอนนี้มีแล้วเนี่ยสิบสองตัวเนี่ยเห็นไหม
สิบสอง เอช พี
ใช่มีตุนไว้ในกระเป๋าแล้วสิบสองเอ
โอเคครับ
พี
นี่ยังไม่ทำอะไรนะเขียนเข้ามา สิบสอง เอช พี นะน้องๆดูเอานะครับไม่อยากจะโม้ไง อ่าตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลุงเอ็กซ์ปีจบให้กี่ม้าลุง
ก็อยู่
เฮ้ยลุงอย่าบอกดีกว่าครับกี่ม้าลุงอย่าบอกดีกว่า
เอ้ย
เดี๋ยวบอลเพลิบจะว้าวุ่นอีกไปทำรถใหม่อีกผมก็ลำบากทำตามอีกเออก็นั่นแหละครับน้องๆก็ถือว่าอยู่ประมาณสามสิบห้าปลายๆแล้วกันนะครับ อาจจะสี่สิบหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลองเดาดูกันแล้วกันนะครับน้องๆวันนี้ลุงเปิดรอบที่เท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับถ้าเปิดไปอีกก็ผมกลัวมันทะลุดิไม่ใช่เครื่องแข่งครับเครื่องใช้งานครับพี่บอลพี่บอลไม่ต้องรีบนะครับผมรออยู่ ทุกคนครับตอนนี้รถพี่นะครับเจอปัญหาใหญ่หลวงมากเลยครับเพื่อนๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมได้ไปขึ้นไดโน่แล้วก็รื้อเช็คจนเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านแต่เมื่อเช้าเนี้ย พี่ไปส่งน้องอิงออนแล้วพี่กลับบ้านมา รถพี่พังครับทุกคนโอ้จบการทิมน้ำไม่อาบจะได้ไปหรือเปล่าวะเนี่ยอุตส่าห์ขิงบอลเพื่อนเลิฟไว้ซะเยอะเลยเราคุยกันไว้ว่าเราไปขับเล่นด้วยกัน รถพี่พังแล้วครับน้องๆเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างผมนี่เครียดเลยทุกคนเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะเออไปมาดูกันนะครับว่ารถผมเป็นอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆเศร้าถอยรถแม่งก็พัง ไม่รู้มันเป็นไงทุกคนเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ ผมไม่กล้าสตาร์ท ผมไปขับไปส่งน้องอิงออน แล้วผมลองไปขี่เล่นเส้นหน้าบ้านผมดูนะครับผมยังขับไปไม่เร็วเลยขับไปประมาณแบบแซงรถคันนึงอ่ะแล้วบิดกำลังจะขึ้นแปดสิบร้อยอ่ะครับทุกคน ทีเนี้ยคันเร่งมันหนืดเว้ยทุกคนพอมันหนืดแล้วใช่ปะผมก็ยกคันเร่งอะดิ หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีนะประมาณสามวิหรือเสี้ยววินาทีนี่แหละเครื่องก็ดับไปเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สิ่งแรกที่เจอคือนี่มาดูนะครับ ควันนะครับควันสีขาวออกมาจากตรงนี้เลยทุกคน ควันออกมาเต็มเลยคือตอนนั้นนะผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปไงแบบไปขับรถเล่นแล้วจะกลับมาถ่ายคลิปเปิดตัวแอคป่าบอลอะไรอย่างเงี้ยตามปกติของผมนะแต่ทีเนี้ยมันเป็นดังฝันเว้ยทุกคนมันมันดับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ล้อเนี่ยหมุนได้ปกติใช่ปะ อ่าหมุนปกตินะครับ เดี๋ยวพอเข้าเกียร์นะ อ่า นี่เข้าเกียร์หนึ่งนะ ทุกคนเป็นอะไรกันวะเนี่ยทุกคนฟังเสียงพร้อมๆกันนะอันนี้เข้าเกียร์แล้วนะอ่ะเกียร์สองนะ ฟังเสียงนะ เสียงอะไรโครงเครงโครงเครงในเครื่องก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆคือผมไม่กล้าสตาร์ทเว้ยทุกคนเพราะว่ามีน้อง เอฟ ซี คนนึงนะครับขับรถผ่านมาพอดีจังหวะนั้นน่ะ ก็ช่วยผมเข็นกลับบ้านประมาณสองโลเฮ้ยสองโลนะเพื่อนๆเออถ้าไม่ได้น้องเขานี่คือแย่เลยนะครับผมก็เลยให้เสื้อเป็นของขวัญปลอบใจน้องเข้าไปนะที่มีน้ำใจมาส่งผมนะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะเพื่อนๆหลังจากเมื่อวานนี้จบ dyno มาที่เกือบสี่สิบม้านะทุกคนอุตส่าห์จะไป test สักหน่อย ไปไม่ถึงฝันนะครับดับควันขาวไหล เออเศร้า จะอยู่กับพี่หรือจะอยู่กับคนอื่นวะน้องฮะพี่ถามจริงอะคันนี้แม่งปัญหาเยอะจริงนะเพื่อนๆเอาไงดีวะทุกคนรอบที่แล้วก็โดนหักหลังรอบนี้เราก็พังอีกโอ้ชีวิตเอาไงดีวะเจ๊เปี้ยวเอาไง
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นลายเจ๊เปี้ยวเองเออลายนี้มันอาจจะไม่ขลังไง
แข่งก็แพ้โดนโกงรถพังสรุปชีวิตผมแม่งมีอะไรดีวะรถคันนี้ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยฮะผมถามจริงเลย
เอาจริงนะ
เอาไงดีเอาไง
ขายดีไหมทุกคน
ความคิดที่ดีว่ะ
เออก็มันพังหลายรอบอ่ะ
ตั้งแต่สนามคลองห้าแล้วกว่ารถจะเสร็จก็ไม่ได้ test แต่แข่งก็แพ้เอายังไงดีกับคันนี้เจ๊เปี้ยว
เอาไปเลยให้เขาดีกว่าไม่เอาแล้ว
โอ้เศร้าอ่ะทุกคนแม่งชีวิตผมแม่งมันแย่จังวะ
มันเป็นที่ลายหรือเปล่าวะ
ลายรถมันไม่มันเหรอวะ
เนี่ยลายเบาะหรือเปล่า
เฮ้ยเจ๊บออยู่อ่ะถือแป๊บนึงกูรู้แล้วเอาบออะไร
โอ้ มันใส่ด้วยกันไม่ได้
มันใส่ได้
โอ้ใส่ได้มันก็ขับคนเดียวแหละ
ไอ้ตรงนี้ถ้าใส่บอกนี้แล้วมันแรงน้องๆคิดว่าพี่ควรใส่ดีไหมวะ
อันนั้นมันเป็นคนละแบบคนละ feel อันนี้มันแต่งมาแล้วอันนั้นมันยังไม่ได้แต่งเอออันนั้นอันนี้มันเป็นลายบ่าวอาร์มไงอันนั้นมันยังไม่มีลาย
ทุกคนแม่งเราไงดีวะเนี่ยเราติดตามชมกันแล้วกันนะทุกคนผมไร้สาระเกินเกินไปละเจอกัน อี พี หน้ามาดูกันซิว่ารถผมจะได้เป็นรถแรงบนถนนหรือเปล่าหรืออาจจะได้อยู่กับคนอื่นก็รอดูนะครับเพื่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย